รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขึ้นชื่อว่าทุเรียนนะครับ ผมคิดว่าต้องเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับใครหลาย ๆ คนแน่นอนครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่นะครับผมล้วนจะมีรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นเดียวกับทุเรียนบ่อทองของอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับ วันนี้นะครับเราเดินทางมากันที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งของแหล่งปลูกทุเรียนรสชาติอร่อย คุณภาพดีทางแถบภาคตะวันออก เช่นเดียวกับจังหวัดจันทบุรี ระยอง ตราด และปราจีนบุรี โดยพันธุ์ที่นิยมปลูกมี 4 สายพันธุ์ด้วยกันคือ พันธุ์หมอนทอง ชะนี ก้านยาว และพันธุ์ใหม่อย่างทองวันชัย โดยให้ความสำคัญกับการผลิตทุกขั้นตอน พี่พิมพ์ครับ ความเป็นมาของทุเรียนบ่อทองเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับผม
มันเริ่มมาจากการที่เกษตรกรได้ไปเที่ยวแถวทางจังหวัดจันทบุรีและระยอง แล้วเริ่มที่เอามาทดลองปลูก เมื่อพอเห็นว่าปลูกได้เนี่ยก็คือก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้นนะคะ ตรงนี้โดยที่พันธุ์หลักๆณตอนนี้ก็จะมีหมอนทอง
ครับ
ชะนี ก้านยาว แล้วก็พันธุ์ลูกผสมที่เกษตรกรผสมขึ้นมาเองคือพันธุ์ทองวันชัยค่ะ
พันธุ์ทอง
วันชัย
ทองวันชัย อันนี้คือเป็นพันธุ์เฉพาะของที่บ่อทองเท่านั้น
เป็นพันธุ์ลูกผสมใหม่ ใช่ค่ะใช่
โอ้แล้วอัตลักษณ์ของทุเรียนบ่อทองเนี่ยมีความแตกต่างยังไงกับจากที่จังหวัดภาคตะวันออกต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะก็คือว่าที่นี่หนึ่งก็คือจะเปลือกบาง
เปลือกบาง
เนื้อแห้ง เหนียว
แห้งเหนียวครับ
รสชาติหวานมันนะคะ มีกลิ่นหอม แล้วก็ในระยะที่ยังไม่สุกเกินไปเนี่ย
อืม ครับ
จะกรอบนอกนุ่มใน แล้วที่เด็ดคือ ถ้าไม่สั่งจองก็จะไม่ได้ทาน เพราะว่าที่นี่
ครับ
จะต้องสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้น
แสดงว่าทุเรียนบ่อทองต้องมีอะไรดีแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ ตรงเนี้ย
กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยครับได้ช่วยการบริหารจัดการเกษตรกรยังไงให้ได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพตลอดเวลาเลยอะครับ
คืออย่างนี้นะคะ ต้องเท้าความตั้งแต่ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ ที่เน้นให้เกษตรกรรวมกลุ่มในการผลิตนะคะ รวมกลุ่มการขายเนาะเพื่อที่มีอำนาจต่อรองกับลูกค้านะคะ
อืม ครับ
ตรงนี้คือส่วนของกิจกรรมเนี่ยคือเน้นนะคะ
ครับ
อบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของการผลิตทุเรียนคุณภาพโดยที่เรามีหน่วยงานภาคีมาร่วมด้วยก็คือจะมีในส่วนของอาทิเช่น
ครับ
กรมพัฒนาที่ดินนะคะกรมวิชาการ
ครับผม
อย่างกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ให้ความรู้ในเรื่องของ
ครับ
ดินนะคะปุ๋ย
อืม
การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนของกรมวิชาการก็จะเป็นในเรื่องของ การผลิตทุเรียนตามมาตรฐาน GAP ค่ะตรงนี้
อ๋อแสดงว่ามีการรับรองมาตรฐาน GAP
ใช่มีค่ะ
แล้วพูดถึง GAP อะครับแล้วได้จดทะเบียนเป็นสินค้า GI หรือยังครับตอนนี้
GI ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนระหว่างขอรับรองค่ะกำลังจดสินค้า GI ตรงนี้
อืมงั้นก็พอถ้าจด
ค่ะ อยู่ในระหว่างรับรองมาตรฐาน
GI ได้
ค่ะ
อ๋อพอจด GI ได้ปุ๊บสินค้าก็จะมีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ว่ามันก็ต้องอยู่ที่เกษตรกรด้วยว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มีการอบรมมีการประชุมกลุ่มอยู่แล้วทุกเดือนตรงนี้ค่ะ
ครับ อืม แล้วว่ามีช่องทางการขายยังไงบ้างครับทางออนไลน์ทางออฟไลน์อย่างเงี้ยครับต่างประเทศในประเทศ
ออฟไลน์ออฟไลน์มีเนาะก็คือมีมาซื้อที่สวนโดยปกติอยู่แล้วก็คืออาจจะเป็นในส่วนของลูกค้าทั่วไปกับแม่ค้าที่รับไปขายที่ตลาดพื้นถิ่นอย่างนี้เนาะหรือในตลาดในเมืองค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
มีในส่วนของตลาดต่างประเทศก็คือว่าเป็นตลาดส่งออกหลักๆก็คือเป็นประเทศจีนเพราะทางจีนก็คือจะเน้นเป็นหมอนทองอยู่แล้วค่ะแล้วก็ออนไลน์ก็คือปกติก็เขาจะประชาสัมพันธ์สวนเขาเองกันอยู่แล้วทั้งทาง Facebook ทางไลน์แล้วก็มีในส่วนของตลาดเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยค่ะ
อืม อ๋อ ครับ อืมแล้วกรมส่งเสริมการเกษตรได้ช่วยเหลือทางด้านการตลาดออนไลน์กับเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ตรงนี้ ก็มีนะคะมีในส่วนของรวบรวมชื่อเกษตรกรเนาะแล้วก็ในการรวบรวมผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ให้ความรู้ในการทำตลาดออนไลน์ให้กับเกษตรกร
ครับ อืม
ตรงนี้
อำเภอบ่อทองถือเป็นแหล่งสำคัญในการปลูกทุเรียนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรีที่รู้จักกันในชื่อทุเรียนบ่อทองจนได้รับรางวัลการประกวดคุณภาพทุเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาคนั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าทุเรียนบ่อทองเป็นราชาผลไม้อีกแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกที่มีเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงไม่แพ้จังหวัดใดในภูมิภาคนี้ครับ พี่ยุ้ยครับผมอยากทราบว่าที่ดินตรงเนี้ยมีทั้งหมดประมาณกี่ไร่อะครับ
ประมาณ10 ไร่ค่ะ
10 ไร่
ค่ะ
อืมก็คือปลูกทุเรียนหมดเลยใช่ไหมครับที่นี่
จะปลูกทุเรียน ค่ะ
อยากทราบว่าปลูกมาทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะ
เข้าปีที่20แล้วค่ะ
เข้าปีที่20แล้วโอ้แล้วนานไหมครับตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยครับจนกว่าจะเก็บผลผลิตได้ครับ
ค่ะ เข้าปีที่4นะเริ่ม มีดอกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือ4 ปีก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ค่ะ เก็บเกี่ยวได้
แล้วมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะครับทั้งหมด
พี่จะเน้นหมอนทอง
หมอนทอง
มีแต่หมอนทองอะค่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วที่พี่เขาเคาะๆนั้นนะเป็นวิธีการดูใช่ไหมว่าลูกไหนสามารถตัดได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะเขาที่เขาเคาะคือเสียงหลวมเราก็ต้องเอาลงมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่า มันแก่เสียงมันจะหลวมๆหน่อย
พี่ครับ ที่พี่เคาะนี่พี่มองออกไหมว่าลูกไหนสามารถตัดได้แล้วหรือว่ายังตัดไม่ได้ฮะ ลูกไหนที่ตัดได้แล้วบ้างครับผม อ๋อ พี่ตัดมาให้ผมดูได้ไหมว่า มันเป็นยังไงอะพี่ แล้วพี่จะโยนมาตรงไหนเนี่ย ผมขออนุญาตขยับนิดนึงนะ ภูใหญ่มากครับทุกคน สวยมาก
ค่ะ
มันดูดีมากเลยอ่ะพี่โหญาตลองชิมดูก่อนนะครับ
ค่ะ หวานหวานไหมคะ
ผมบอกเลยว่าสั้นๆง่ายๆนะพี่
ค่ะ
กลมกล่อม
ค่ะ
ครบ
ค่ะ
จริง
ถ้าอันนี้จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับ เม็ดลีบเล็กนะครับผม แล้วก็เนื้อแน่นมาก ผมขอถามได้ไหมครับพี่
ค่ะ
ยอดขายต่อปีอะครับ ตกประมาณปีละเท่าไหร่
ก็เลข7หลักอะค่ะ
7 หลัก
ค่ะ
เฮ้ย ขายทุเรียนนี่เหรอพี่ได้7 หลักเลยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอด ผมถามหน่อยนะว่าช่วงปีนี้มันมีผลกระทบวิกฤตเกี่ยวกับโควิดเข้ามาเนี่ยครับ
ค่ะ
มีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่มีนะเหมือนเป็นวิกฤตของชาวสวนนะปีเนี้ยราคาดีมากเลยค่ะ
วิกฤตที่ดีใช่ไหมครับ ไปในทางที่ดี
ใช่ ใช่ ค่ะส่งออกได้ตามปกติ
อ๋อ พูดถึงการส่งออก ผมขอถามหน่อยว่าพี่จำหน่ายช่องทางไหนบ้างอะครับ
ส่วนมากพี่จะมีสั่งจองแล้วพี่ก็ส่งนอกแบบเนี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้ครับ ผมเห็นว่ามีลูกค้ามารอ
ค่ะ
ซื้อเลย
ใช่นี่ก็สั่งจองเขาจะมาเอาอะค่ะ
อ๋อ ก็คือสั่งจองก่อนถึงจะมาที่นี่ได้คือไม่สามารถ
ใช่ใช่เรานัดเขา
walk in เข้ามาแล้วซื้อได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าเกิดลูกสองลูกก็แบ่งให้ได้ได้เยอะๆก็ไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ
มีจำกัด
โหพี่ขายดีขนาดนี้เหรอครับ แสดงว่ามันก็ต้องมีอัตลักษณ์ที่มีจุดเด่นที่แตกต่างอะไรไปจากที่อื่นแน่นอนเลยใช่ไหมครับพี่ครับ
คือไม่เหมือนที่อื่นคือ เนื้อเนียน
ครับ
และกินนุ่มหวานกำลังดีกลิ่นไม่ฉุนเปลือกก็บาง
ครับ อืม
ครับ
ก็ได้เนื้อแน่นๆเต็มๆเลยใช่ไหมฮะ พี่อีทครับ การที่พี่อีทบอกว่ามีจุดเด่นต่างๆเงี้ย มันเกิดจากอะไรบ้างอะครับ
ก็เกี่ยวกับที่การเพาะปลูก พื้นที่บ้านเรามันเป็นพื้นดินที่ไม่อมน้ำ
อ๋อครับ
น้ำถ่ายเทได้สะดวก
แล้วเวลาถ้าเกิดฝนตกหนักๆเงี้ยมีผลต่อทุเรียนไหมฮะ
ไม่ค่อยมีผลแล้วครับเพราะมันการเท
อ๋อ
ระบายน้ำได้ดีในพื้นที่
อ๋อแสดงว่ามีการจัดการที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเลยได้สินค้าที่มีคุณภาพอย่างนี้
ครับ ครับ
อืมเนื้อเนียนมาก ทุเรียนดีนะครับ ทุเรียนบ่อทองนะครับ ผมแนะนำเลย ดีมากทุกคน ต้องยอมรับว่าข้อจำกัดการปลูกทุเรียนในแต่ละพื้นที่นั้น ย่อมมีความแตกต่าง ทั้งจากความอุดมสมบูรณ์ของดิน สภาพแวดล้อม และภูมิอากาศที่ไม่เหมือนกัน อำเภอบ่อทอง นับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าที่นี่คือแหล่งผลิตทุเรียนชั้นดี อร่อย รสเลิศ จากเมืองชลบุรีที่ต้องยกนิ้วให้เลยครับ แต่ละพื้นที่นะครับล้วนมีเรื่องราวที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตนที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นเดียวกับทุเรียนบ่อทองนะครับที่มีเรื่องราวและความเป็นมาที่ชัดเจนครับ และตอนนี้ได้พัฒนาจนกลายเป็นผลไม้ที่มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของจังหวัดชลบุรีเรียบร้อยแล้วครับ และยังได้รับการยกย่องว่ามีรสชาติหอมหวานมันอร่อยจนเป็นที่ติดปากของใครหลาย ๆ คนแล้วครับ